สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะรวมข่าวเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวของบอลนอกกันหน่อยนะครับผม มาเริ่มกันข่าวแรกกันก่อนนะสำหรับ ข่าวเป็นนักเตะของอาร์เซนอลนะครับก็ปิดเทอมก่อนเพื่อนเลยนะสำหรับ ปืนนะครับผมอาร์เซนอลนะครับกุมขมับนะครับตอเรรานะครับผมก็เท้าแตกนะพักจนจบซีซั่นเลยนะเท้าแตกเลยเหรอตีนแตกนะฮะ ลูคัสตอเรล่านะครับกองกลางชาวอุรุกวัยของอาร์เซนอลนะครับได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับผมคาดอาจจะต้องพักยาวจนจบฤดูกาลนี้เลยนะครับผมดาวเตะวัยเพียง 24 ปีเองนะครับผมก็ได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้าขวาแตก จากเกมที่บุกไปเอาชนะพอร์ตสมัธ 2-0 ในศึก FA คัพเมื่อคืนวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาหลังถูกกองหลังนะครับเจ้าถิ่นครับเสียบสกัดนะครับผม จนไม่สามารถนะครับเล่นต่อได้ตั้งแต่นาทีที่ 16 ของเกมนะครับโดยล่าสุดสโมสรอาร์เซนอลได้ออกมาแจ้งข่าวร้าย ต่อแฟนบอลนะครับแล้วว่านะผลการตรวจอย่างละเอียดของตอเรล่าพบว่ากระดูกข้อเท้าขวาแตกนะครับต้องพักยาวถึง 8-10 สัปดาห์นั่นหมายความว่านะครับเจ้าตัวหมดสิทธิ์ที่จะกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของอาร์เซนอลนะครับจะลง เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมโดยจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งในวันพุธที่ 11 มีนาคม เวลา 2:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ก็มาถึงข่าวต่อมานะท่านผู้ชมครับก็ UCL นะครับผมก็ คู่ที่ 2 UCL คู่ที่ 2 นะครับปารีสนะครับก็ confirm นะครับผม ในการแข่งแบบปิดสนามนะครับดวลกับดอร์ทมุนด์นะครับผมปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะ ก็ PSG นะครับ PSG ออกแถลงยืนยันว่าเกมการเปิดบ้านนะครับ จะดวลกับดอร์ทมุนด์ใน UCL แล้วจะต้องลงเล่นในสนามปิดเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับประกาศอย่างเป็นทางการในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมจะลงเล่นในสนามปิด หลายประเทศในยุโรปนะครับกำลังเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องออกมาตรการป้องกันต่างๆหนึ่งในนั้นคือการให้เกมฟุตบอลลงเล่นในสนามที่ไม่มีผู้ชมนะครับผมเช่นในศึกเกาโชซีเรียอาของอิตาลีเช่นกันนะเพราะอิตาลีตอนนี้ก็ติดพุ่งนะครับพุ่งกระฉูดเลยนะอันดับต้นๆเลยนะครับของโลกนะ แล้วก็ล่าสุด PSG นะครับก็ออกแถลงการณ์ครับอย่างเป็นทางการครับของฝรั่งเศสนะครับก็ตัดสินใจนะครับในเกม UCL ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับดอร์ทมุนด์ในวันพุธนี้ลงเล่นในสนามปิดเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับนี่จึงเป็นกลายเป็นเกมคู่ที่2นะของศึก AFC ไม่ใช่ AFC สิศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับต้องลงเล่นในสนามปิดต่อจากคู่บาเลนเซียและ อาลันตานะครับผมในวันอังคารนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ข่าวนี้ ก็ดูถ่ายทอดสดเอานะท่านผู้ชมครับ อ่ะข่าวต่อมา <coughs> ก็เป็นมูรินโญ่ก็ได้ยิ้มเสียแล้วนะฮะก็หลังจากที่เคนนะครับก็ comeback ซ้อมสเปอร์ซ้อมกับสเปอร์ได้แล้วนะครับลุ้นลงสนามใน ได้เร็วเกินคาดนั่นเองนะครับแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กลับมาลงเล่นใน กลับมาลง ฝึกซ้อมเบาๆพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับมีลุ้นกลับมาช่วยทีมได้เร็วกว่าที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับได้รับบาดเจ็บและต้องเข้ารับ การผ่าตัดที่หัวเข่าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการคาดกันว่านะครับเขาจะกลับมาลงสนามให้ช่วยสเปอร์ในอีกครั้งในช่วงปลายฤดูกาลครับทว่านะครับล่าสุดแฮร์รี่เคนนะครับผมก็ กลับมาฝึกซ้อมเบาๆนะครับลงฝึกซ้อม ในสนามได้แล้วนะทำให้ ลุ้น comeback นะครับที่จะกลับมาช่วยทีมได้อย่างเร็ววันนะครับได้อย่างเกินคาดนั่นเองนะท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับแฮร์รี่เคนครับก็ถือเป็นดาวยิง ตัวความหวังของโซเซ่มูรินโญ่นะครับลงสนามรวมทุกรายการไปแล้ว 25 นัดนะครับยิงไปแล้ว 17 ประตูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ข่าวต่อมานะเป็น Official นะของแมนยูบ้างนะทีมรักของผมนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำการต่อสัญญาใหม่กับทาฮิตชองนะครับผม ถึงปี 2022 นะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทาฮิตชองนะครับผมปีกดาวรุ่งของทีมออกไปจนถึงปี 2022 นะครับดาวเตะชาวดัชวัย 20 ปีเองนะ ย้ายเข้ามาเป็นเด็กเยาวชนของปีศาจแดงตั้งแต่ปี 2016 ก่อนก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทาฮิตชองออกไป จนถึงฤดูกาล 2022 นะครับปี 2022 นั่นเองอย่างเป็นทางการนะครับผม ก็ทาฮิตชองนะครับก็ลงสนามให้กับปีศาจแดงชุดใหญ่ไปแล้ว 14 นัดนะครับทำได้1 แอสซิสต์นั่นเองนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นฟอร์มก็บอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับผมอ่ะก็ประมาณ 3-4 ข่าวเนาะสำหรับข่าวบอลนอกนะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ท่านผู้ชมนิดนึงนะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ